ครับโทรนัดแพรไว้บอกครับ ไม่ได้โทรนัดเลย
อ๋อมีนัดเลยเหรอพี่
ไม่ตั้งมันมีเบอร์โทรใช่ป่ะที่เราจะมากี่โมงอะไรเนี่ยคือวันเรารอเวลาได้เรารอ
อ๋อเรารู้เราจะรู้ใช่ไหมครับ
พี่ตีนี่อินจิวัฒน์ไลนี่ก็นี่จีจีนี่บาร์ဖြစ်နေတယ်
โชว์
那你出来了，人家一我太压了吧，个个就包别我嘛骗了。တင်းတင်းလို့
พี่ที่มันไปทะลุไอ้ลำคลองงูตรงนู้นน่ะรถเล็กไปได้ไหมพี่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยใช่ไหม
เรืออย่างเดียวเรางูนะครับ
เหรอ ต้องโฟร์วีลอย่างเดียว
พองูก็ไม่ได้พี่ต้องใช้เรืออย่างเดียวเราพองูอ่ะ
เหรอ
เพราะเราไม่มีทางขึ้นรถทางรถที่นี่ฮะ
ไอ้ที่รถวิบากตรงนี้ที่เขาเขียนป้ายไว้ตรงเนี้ย
ที่ไหนครับ
เนี่ยที่ป้ายที่เขาบอกไปลำคลองงูได้ตรงเนี้ย
ไม่ไปไม่ได้ไปลำงูได้คือว่าลามมันตัวลามมันคือว่าไปทางพิตี้คือว่าแค่ตัวแม่น้ำห้วยลามมันเฉย
อ๋อ
ห้วยลามจริงๆนะห้วยลำงูนั่งอยู่ แม่น้ำนี่ฮะ
อ๋อแต่
ลายลงไปยักทาง โน้นนะฮะทางพิตี้อะไรนี่แหละ มันไปได้ครับ
เห็นป้ายบอกเดี๋ยวไปเรียบร้อย
มันไปได้พี่ ไปได้แต่ไปทางรถแต่แค่ตัวลามมันเฉย
อ๋อ
ไปห้วยอยู่จากเขื่อนนะมันไปไม่ได้ครับ
อ๋อ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเส้นทางในการ เดินทาง กลับออกจากตัวน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับเพื่อกลับไปยัง บริเวณ ที่เรียกว่าต้นเขื่อนนะครับหรือบริเวณ บ้านท่ากระดานนะครับ สำหรับการเดินทางกลับก็มีอยู่ด้วยกัน2เส้นทางนะครับก็คือ เส้นทางแรก เราจะต้อง ขับรถกลับไปยังเส้นทางเดิม ที่เราขึ้นมานะครับผมได้ทำรีวิว เส้นทางในการเดินทางมาไว้แล้วนะครับหากใครสนใจก็ลองกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับ หรืออีกเส้นทางหนึ่งก็คือ เราจะใช้เส้นทาง โดยการข้ามแพขนานยนต์นะครับโดยจุดที่เราจะไป ข้ามแพกันนะครับก็อยู่บริเวณ เหนือน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นขึ้นไปอีกประมาณ7กิโลเมตรนะครับบริเวณตรงนั้น ก็จะเรียกว่า ท่าเทียบแพขนานยนต์ของกำนันติ๊ดนะครับ เราจะใช้เวลาในการข้ามไปอีกประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ระยะทางก็ประมาณ 4-5 กิโลเมตรนะครับ เพื่อ ข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งของเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ หรือ ที่เรียกว่าตัว อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ โดยแพขนานยนต์ฝั่ง อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับเรียกว่า แพขนานยนต์ องค์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปอัปเดตเส้นทางกันนะครับ ว่าสภาพเส้นทางจะเป็นยังไงนะครับ การเดินทางง่ายไหม แล้วก็ มันจะสมบุกสมบันแค่ไหนนะครับ ไปติดตามชมพร้อมกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราออกมาจาก ตัวน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ หากเราต้องการเดินทางกลับในเส้นทางเดิมนะครับ ก็ เมื่อถึงปากทางเข้าอุทยานให้เราทำการเลี้ยวขวานะครับ เพื่อ กลับไปยัง เส้นทางเดิมที่เราขึ้นมานะครับ คือณปัจจุบันนี้จะถือว่าเป็นเส้นทางหลักนะครับ แต่เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อที่จะ ผ่าอุทยาน หรือบริเวณน้ำตกชั้นที่1ของน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ เพื่อ ขับรถขึ้นไปบริเวณเหนือเขื่อนขึ้นไปอีก 7 กิโลนะครับ เพื่อไปยัง แพขนานยนต์กำนันติดนะครับ สภาพถนนช่วงแรกก็จะเป็นถนนลาดยาง แล้วก็ถนนคอนกรีตนะครับ เมื่อ ผ่านตัว อุทยานขึ้นมานะครับ สภาพโดยทั่วไปก็จะเริ่มเป็นป่าแล้วนะครับ ถนนบางช่วงก็มีการชำรุดนะครับ ตามสภาพการใช้งานนะครับ ระยะทาง จากตัวอุทยานไปถึง แพขนานยนต์ก็ประมาณ 7 กิโลด้วยกันนะครับ เส้นทางนี้ก็ปัจจุบันไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว ใช้กันเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่า เส้นทาง ที่จะขึ้นมาน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น เส้นทาง หลักนะครับ ได้ทำการลาดยาง เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ระยะทางก็ประมาณ 45 กิโลนะครับ จากบริเวณ แยก สันเขื่อนนะครับ คือปากทางขึ้นเขื่อนสันเขื่อนนั่นเองนะครับ การเดินทางก็จะสะดวกสบายนะครับ เส้นทางที่เราไปตรงนี้จะต้องผ่าน คือข้ามแพขนานยนต์ 2 จุดด้วยกันนะครับ ก็คือจุดแรกบริเวณเหนือเขื่อน ที่เราจะไปกันตรงนี้นะครับ เพื่อข้ามไปยังฝั่งอำเภอศรีสวัสดิ์ หลังจากนั้นเราก็ต้อง ข้ามแพขนานยนต์บริเวณ ตัวอำเภอศรีสวัสดิ์เพื่อข้ามไปยัง ฝั่งตัว ท่ากระดานอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวยังไง ก็ฝากติดตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวโดยที่ผมจะไม่ ตัดไม่ข้ามเลยนะครับจะให้เห็น การเดินทางตลอดเส้นทางเลยนะครับ บริเวณตรงนี้เริ่มที่จะขึ้นเขาชันมาเรื่อยๆแล้วนะครับ สภาพป่าหน้าแล้งก็จะเป็นแบบที่เห็นนะครับใบไม้ก็จะร่วงหมด ครับตอนนี้เราก็เริ่มที่ จะเข้าสู่ทางลูกรังแล้วนะครับ แต่ก็เป็นทางลูกรังที่บดอัดแน่นแล้วนะครับ หน้าฝน หน้าแล้งก็ไม่มีปัญหาในการเดินทางนะครับไม่ว่ารถเล็กหรือ รถใหญ่นะครับเป็นรถเก๋งหรือ รถ กระบะก็ที่ไม่ใช่ฟูลวีลก็สามารถมาได้นะครับแต่ ถ้าหากว่าเป็นหน้าฝนไม่แนะนำนะครับเพราะว่า ถึงแม้จะเป็น ถนน ลูกรังบดอัดนะครับแต่ เชื่อได้ว่าถ้าเกิดหน้าฝนนี่น่าจะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับไม่ สะดวกในการเดินทางของรถเล็กแน่ๆครับแต่ถ้าหากว่าเป็นรถ กระบะ ที่ไม่ใช่โฟร์วีลก็ยังสามารถมาได้นะครับในช่วงของหน้าฝนนะครับ เพราะว่าถนนบดอัดแน่นแล้วนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับถ้าหากว่ามีพวกรถโฟร์วีลหรือพวก รถ วิบากมา กลุยทางให้เป็นหลุมแล้วก็ไม่แน่นะครับรถเล็กต่อไปอาจจะมาไม่ได้นะครับ นี่เราก็เดินทางเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ สภาพป่าตอนนี้เสาไฟฟ้าอะไรก็ไม่มีแล้วนะครับ สภาพป่าตอนนี้ก็ ส่วนมากเท่าที่เห็นก็จะเป็นมีไฟไหม้ตลอดแนวนะครับ คือเราอยู่ตรงนี้เราได้กลิ่นควัน เข้ามาในรถตลอดนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสคราวหน้าผมจะมารีวิวในช่วงหน้าฝนนะครับ ผมเชื่อได้ว่าบริเวณตรงนี้น่าจะ เขียวขจีนะเนื่องจากว่าต้นไม้จะได้รับน้ำแล้วก็ทำให้ ผลิ ใบเขียวชอุ่มนะครับ บรรยากาศก็คงจะแตกต่างกับ ปัจจุบันนี้นะครับ เนี่ยครับเราขับรถมายังไม่มีรถสวนมาเลยนะครับสักคันหนึ่งนะครับ ว่าในอดีตนะครับเส้นทางนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นทางหลักเส้นทางหนึ่งในการเดินทางมายังน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ เพราะว่าจะสะดวกสบายกว่า เส้นหลักที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับเนื่องจากว่าเมื่อหลายปีก่อนยังไม่มีการ ลาดยางนะครับ ทำให้การมาในฝั่ง อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับแล้วก็ข้ามแพมา2จุดเนี่ยสะดวกสบายกว่านะครับ ถึงแม้ว่าระยะทางใน ปัจจุบันนี้นะครับฝั่ง ที่เรามานะครับจะแค่ 45 กิโลก็ตามนะครับแล้วฝั่งที่เราจะกลับไปตรงนี้นะครับรวมระยะทางทั้งหมดแล้วอยู่ที่ประมาณ 65 กิโลนะครับ ไกลกว่านะครับ แต่ถ้าหากใครว่าชอบแนว เดียวกับผมนะครับคือชอบแนวผจญภัยหรือ adventure นิดๆนะครับเส้นทางนี้ก็จะเหมาะสมมากนะครับ เป็นเส้นทางที่เราจะได้ศึกษาธรรมชาติอีกเส้นทางหนึ่ง ใครที่ชอบสไตล์แนวเดียวกับผมนะครับก็คือ ลองมากันได้นะครับ เนี่ยครับถนนบางช่วงก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับ บางช่วงก็เป็นถนนลูกรังนะครับ เราก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ จุดหมายของเราอยู่ห่างจากตรงนี้อีกไม่ไกลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ ข้างบนนะครับ เราเดินทางมาถึง3แยกแล้วนะครับ ฝั่งขวามือก็คือเป็นเส้นทางที่จะลงไปยังแพขนานยนต์นะครับ สำหรับฝั่งซ้ายมือนะครับ เดี๋ยว ขอกลับไปแนะนำเส้นทางสักแป๊บหนึ่งนะครับ ครับสำหรับเส้นทางซ้ายมือนี้นะครับ ก็สามารถทะลุไปยัง อำเภอทองผาภูมิ อุทยานแห่งชาติ เขาแหลมย่า อุทยานแห่งชาติลำคลองงู หรือสามารถทะลุไปยัง อำเภอ สังขละได้นะครับ ระยะทางก็ประมาณ 60 กิโลเมตรครับ จากจุดนี้ ออกไปยัง ปากทาง ฝั่งอำเภอทองผาภูมินะครับ ถ้าเกิดใครคิดออกก็คือฝั่ง น้ำตกผาสวรรค์ ออกไปยังตัวบ่อน้ำพุร้อนหินตาดนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าผมจะมาทำการรีวิวเส้นทางเส้นนี้ให้นะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็มันประมาณสัก4โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบกลับออกไป ให้ได้นะครับ ตอนนี้เราก็เลี้ยวขวากลับมาเพื่อที่จะไปยังแพขนานยนต์นะครับ สำหรับที่มาวันนี้นะครับ เราไม่ได้จองแพข้ามไว้นะครับ ยังไม่รู้เลยนะครับว่าไปถึงแล้วจะมีแพให้เราข้ามหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เราวัดใจกันนะครับ ถ้าหากไม่มีเราก็ต้องรอนะครับ หรือ ต้องโทรเรียกเขานะครับ นี่ครับถนน ช่วงนี้ก็จะขรุขระหน่อยนะครับ ก็ต้องค่อยๆขับนะครับ นี่นะครับเรามาถึงแล้วนะครับ บริเวณที่เห็นไกลๆนั่นก็คือบริเวณเหนือเขื่อน ศรีนครินทร์ทั้งหมดนะครับ ด้านขวามือเรานี้ก็จะเป็น วัดนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ว่าเป็นวัด สมเด็จหรือเปล่านะครับ นี่นะครับเรา มาถึงแล้วนะครับ แล้วก็มีแพ ขนานยนต์อยู่พอดีนะครับ เดี๋ยว ขอไปสอบถาม สักแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าราคายังไงนะครับ เราก็ สอบถามแล้วนะครับ ตอนนี้ เราจะ กำลังจะนำรถเข้าไป เทียบแพขนานยนต์นะครับ เราต้องขับรถเข้าไปจอดนะครับ ก็คือหลังจากที่สอบถามแล้วครับ คือ ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีคนนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนใช้เส้นทางแล้วนะครับ แต่เราก็ คุยกับ พี่ ที่เป็นคนขับ เรือนะครับบอกว่า ข้ามได้นะครับ ก็ถ้าเกิดเราจะไปก็เสียค่าบริการ 300 นะครับ เป็นเหมาข้ามไปนะครับ เดี๋ยวเอารถเข้าจอดก่อนนะครับ ระยะทางจากตรงนี้ไป ถึงฝั่ง ตรงข้ามอำเภอศรีสวัสดิ์ก็ประมาณ 4.5 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราจอดรถจอดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆลงไป สำรวจบริเวณ รอบๆเขื่อนศรีนครินทร์แล้วก็แพขนานยนต์นะครับ ยังไงไปติดตามพร้อมกันครับ
นะ ไหน ทางไปอย่างนั้นตลอด อ๋อ มีนัดเลยเหรอพี่
ไม่ต้องมันมีเบอร์โทรหรือเปล่า ที่เราจะมากี่โมงอะไรเนี่ยคือเรารอเวลาได้เรา
อ๋อเรา
အတင်းနေအင် ကြီးဝတ်ထိုင်
จะรู้ใช่ไหมครับ
အဖြစ်နေအင်ကြီးဝတ်ထိုင်လိုက်နေကိုနေကြည့်ကြည့်နေဘာတွေဖြစ်နေလဲ
โชว์ไงโชว์
那ရေချိုးလိုက်တော့အင်ကြီးကရေဝတ်ထရတာပေါ့ကိုကိုကြည့်ဘောင်းပြန်ဟိုမှာခင်တာပေါ့တင်းတင်းလို့
พี่ที่มันไปทะลุไอ้ลำคองูตรงนู้นน่ะรถเล็กไปได้ไหมพี่
ครับ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยใช่ไหม
เรืออย่างเดียวเราคง
ကိုကိုလူ
เหรอ ต้องโฟร์วีลอย่างเดียว
ออกรู้ก็ไม่ได้พี่ต้องใช้เรืออย่างเดียวเราคงงูอ่ะ
เอาเหรอ
เพราะเราไม่มีทางขึ้นรถทางรถจริงๆฮะ
ไอ้ที่รถวิบากตรงนี้ที่เขาเขียนป้ายไว้ตรงเนี้ย
ที่ไหนครับ
เนี่ยที่ป้ายที่เขาบอกไปลำคองูได้ตรงเนี้ย
ไม่ไปไม่ได้ไปเรางูได้คือว่าลามมันตัวลามมันคือว่าไปทางพิตี้คือว่าแค่ตัวแม่น้ำมันห้วยลามมันเฉยๆลามห้วยลามจริงๆแล้วห้วยลามงูนั่นคือ
อ๋อ
แม่น้ำนี่ฮะ
อ๋อแต่
ไหลลงไปจากทาง นู้นนะฮะที่ไหล ไปได้ครับ
เห็นป้ายบอกเดี๋ยวไปเรียบร้อย
ไปได้พี่ไปได้แต่ไปทางรถแต่แค่ตัวลามมันเฉย
อ๋อ
ไปห้วยจากเรือเนี่ยมันไปไม่ได้ครับ
อ๋อ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของ เขื่อนศรีนครินทร์นะครับบริเวณที่เรียกว่า แพขนานยนต์กำนันติดนะครับ บริเวณตรงนี้ก็มีการเกรด ใช้รถเกรดบดอัดแน่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศสวยมากนะครับ เคว้งคว้างเว้งว้างเดียวเดี่ยวเดียวดายนะครับ นี่ครับก็จะมีรถเราอีกหนึ่งคันนะครับแล้วก็เป็นรถของคนขับเรือเองนะครับ ซึ่งคนขับเรือก็คือเจ้าของแพ เป็นญาติเป็นน้องของเจ้าของแพ ตรงนี้นะครับแพขนานยนต์ตรงนี้ ก็ ไหนๆเขาก็จะไปส่งเราแล้วนะครับเขาก็ เลยจะเอาของไปส่งด้วยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเขาจะต้องไปส่งพรุ่งนี้เช้านะครับเนื่องจากตอนนี้มันก็เกือบจะ5 โมงเย็นแล้วนะครับเขาก็เลยถือโอกาสตอนไปส่งเราแล้วก็เอาของไปส่ง ด้วยนะครับข้างบนข้างในรถเขาเป็นมะขามหวานนะครับ หวานหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้ชิมเป็นมะขามกันแล้วกันนะครับ ก็เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวยังไงก็ไปส่งผมด้วยแล้วก็เอาของไปส่งด้วยโดยเขาจะคิด ค่าบริการ200 บาทนะครับเป็นปกติ โดยปกติเหมาไปก็จะ300 บาทนะครับแต่ เมื่อเราไปด้วยก็คิด200 บาทนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบเขื่อน ครับเดี๋ยวเราเตรียมตัว ที่จะข้ามไปฝั่งตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวยังไงไป ติดตามชม อีกฝั่งหนึ่งนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับ เรา จะข้ามไปฝั่งอำเภอศรีสวัสดิ์กันนะครับ ไปชมบรรยากาศ รอบๆเขื่อนกันด้วยนะครับนี่ก็เป็นค่าบริการนะครับ 200 กับ 300 บาทนะครับ ถ้าเกิดเป็นเหมานะครับ เดี๋ยวเรา ไปชมความสวยงามของเขื่อนศรีนครินทร์กันนะครับ แล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีไว้แค่นี้ก่อนนะครับ